สวัสดีค่ะ เชอรี่ค่ะ ศิรดา ทวีกิจรัตน์นะคะ ก็ตอนนี้อายุ 21 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ งานอดิเรกส่วนใหญ่เชอรี่ก็ชอบอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงค่ะ ก็ในความคิดของเชอรี่เนี่ย look young think young live young เนี่ยเชอรี่คิดว่ามันอยู่กับการที่ใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าค่ะ อยู่ที่เรามองโลกในยังไงคิดบวกดีกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเจออะไรที่ว่ามันเครียดเนี่ย เราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้เราแบบได้เจออะไรใหม่ๆค่ะ แค่เรามุมมองว่าเออดีแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอ ก็แบบมองยิ้มแล้วก็ผ่านมันไปค่ะ ก็ทำทุกวันให้มันมีความสุขแค่นี้หนูว่ามันก็โอเคแล้วนะคะค่ะ